จริงๆเป้าหมายของการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะก็คือการจัดสรรทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้คนในสังคมเนี่ยสามารถที่จะอยู่ดีกินดีได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ทั้งวันนี้แล้วก็วันหน้าเราใช้หนี้นี่แหละเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการทรัพยากรนะคะข้ามเวลาหนี้มากในวันนี้เราก็ต้องมีภาระที่จะต้องจ่ายคืนมากในวันหน้าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในการสร้างเสริมศักยภาพไม่ว่าจะเป็นการให้ธุรกิจเนี่ยลงทุนให้ครัวเรือนได้มีการศึกษามากขึ้นให้ภาครัฐได้ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานหนี้ในวันนี้เนี่ยก็อาจจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในสังคมได้ทั้งวันนี้แล้วก็วันหน้าเช่นกัน ในปัจจุบันเนี่ยปัญหาที่เราเห็นรอบด้านไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้ครัวเรือนการลงทุนต่ำของภาคธุรกิจหรือว่าภาระทางการคลังปัญหาสิ่งแวดล้อมล้วนแต่สะท้อนให้เห็นนะคะถึงกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เรามักให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ในระยะสั้นนะคะมากกว่าผลกระทบในระยะยาวนะคะหรือเราจะเรียกได้ว่าเป็นการใช้หนี้ ที่มองสั้น
เวลาพูดถึงหนี้ถ้าเราดูในบริบทของนโยบายสาธารณะเรามักจะนึกถึงตัวหนี้สาธารณะซึ่งมันเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากหลังวิกฤตโควิดแต่ถ้าเราดูพฤติกรรมของรัฐย้อนกลับไปไกลกว่านั้นสัก2ทศวรรษเราจะเห็นว่ารัฐบาลไทยเนี่ยขาดดุลการคลังแทบทุกปีตัวเลขที่น่าห่วงมากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือแนวโน้มของขนาดการขาดดุลเนี่ยที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของ การมองสั้น
ทุกวันนี้ธุรกิจไทยอะค่ะเรามีการแบบเน้นเรื่องของการส่งเสริมการทำกำไรในระยะสั้นคราวนี้ผลที่มันตามมาคือในการผลิตสินค้าและบริการเหล่านี้มันก็มีการใช้พลังงานมีการปล่อยพวกก๊าซเรือนกระจกมันเป็นตัวที่ไปเร่งทำให้ปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมันเลวร้ายลงหลายประเทศเขาเริ่มมีการประกาศเป้าพวก net zero ไปแล้วมันทำให้ถ้าเราเองเนี่ยไม่มีความพยายามในการที่จะลงทุนในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยอีกหน่อยเราจะทำมาค้าขายยากขึ้น
ในทศวรรษที่ผ่านมาเราเห็นหนี้ครัวเรือนต่อ GDP เนี่ยเร่งตัวขึ้นอย่างมากจริงๆไม่ใช่หนี้ครัวเรือนทั้งหมดนะคะที่มีปัญหาแต่ถ้าเราไปมองจำนวนหัวคนที่มีหนี้แล้วมีปัญหาหนี้เนี่ยจะพบว่ามีปริมาณมากเลยทีเดียวสำหรับประเทศถ้ามีจำนวนคนที่มีปัญหาหนี้ในจำนวนมากก็แน่นอนก็เป็นปัจจัยฉุดรั้งการพัฒนารวมถึงเสถียรภาพของเศรษฐกิจระยะยาวด้วย
เพราะว่าสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของสัตว์โดยธรรมชาติต้องอยู่กับปัจจุบันภายใต้บริบทความเสี่ยงที่มีมากมายในการใช้ชีวิต มนุษย์ในฐานะที่เป็นสัตว์ประเภทหนึ่ง อาศัยสัญชาตญาณในการตัดสินใจ จึงมองสั้นและให้น้ำหนักกับปัจจุบันมากเป็นพิเศษ เป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะฉะนั้นมนุษย์ก็เลยออกแบบกลไกและกติกาขึ้นมาในการอยู่ร่วมกัน เราเรียกมันว่าสถาบัน สถาบันหน้าที่หลักโดยธรรมชาติคือการจัดการความเสี่ยง ถ้าสถาบันที่ดีจัดการความเสี่ยงได้ดี มนุษย์ก็จะนึกถึงอนาคตมากขึ้น ลองคิดภาพในโลกความเป็นจริง ตลาดที่ไม่แข่งขัน สังคมที่เอารัดเอาเปรียบ การเมืองที่มีความไม่แน่นอน และกฎหมายที่เข้าใจได้ยาก ทำให้เรามองเห็นอนาคตเลือนลางกว่าธรรมชาติที่พึงเป็น เราก็จะยิ่งตัดสินใจที่เน้นระยะสั้นมากขึ้น
ต้นตอของปัญหามันก็คือการขาด กลไกที่เหมาะสมนะครับในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมให้รัฐบาลเนี่ยมองการไกล ปัญหานี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยหลายๆประเทศก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน
เรื่องปรับตัวจริงๆยากมากทั้งระดับให้เป็นบริษัทขนาดใหญ่แล้วก็บริษัทขนาดเล็กโดยเฉพาะกลุ่ม SME น่าจะเป็นกลุ่มที่มีความท้าทายเยอะบางกลุ่มอาจจะอยากมองยาวทำเรื่องของลงทุนในธุรกิจกิจการคาร์บอนต่ำเนี่ยแต่สิ่งที่เขาติดก็คือปัญหาเรื่องของเงินทุนสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือธุรกิจเนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะเอาเรื่องทรัพยากรอย่างเรื่องฟอสซิลเนี่ยมาใช้มากจนเกินไปเขามองว่าตรงนี้มันเป็นต้นทุนภายนอกที่เขาไม่จำเป็นจะต้องแบกรับมันเลยทำให้ตรงนี้มันประสานกันเป็นสองปัญหาทั้งปัญหามองสั้นเองแล้วก็ปัญหาเรื่องของต้นทุนภายนอกหรือว่าตัว externality เอง
ถ้าเรามาดูครัวเรือนทั้งหมดที่มีปัญหาหนี้หรือมีหนี้เกินตัวจะพบว่าสาเหตุเนี่ยมันมีมาจากหลายต้นตอด้วยกันนะคะมีกลุ่มใหญ่ที่เลือกที่จะเป็นหนี้แบบมองสั้นก็คือมีการกู้หนี้ในอนาคตมาเพื่ออุปโภคบริโภคแล้วก็ทำให้ไม่ก่อให้เกิดรายได้ที่จะสามารถมีศักยภาพเพื่อไปใช้คืนในอนาคตได้แต่มีอีกกลุ่มใหญ่นะคะที่เป็นหนี้เพราะความจำเป็นเนื่องมาจากระบบเศรษฐกิจสังคมไม่ได้ช่วยให้เขาสามารถมีรายได้ที่มากพอก็ทำให้เขาต้องพึ่งพิงสินเชื่อ
ถ้าเราอยากให้คนมองยาวขึ้น หวังผลระยะยาวและมีชีวิตที่ดีในระยะยาวมากขึ้น เป็นโจทย์เรื่องการออกแบบสถาบันที่มีประสิทธิภาพ เวลาเราพูดถึงสถาบันที่มีประสิทธิภาพ ก็คือเราต้องการตลาดที่แข่งขัน เปิดโอกาสให้คนทุกคนประสบความสำเร็จได้ ต้องการสังคมที่แบ่งปันไม่เอารัดเอาเปรียบ ต้องการการเมืองที่มีความแน่นอนคาดการได้รู้ว่าอนาคตเป็นอย่างไร และต้องการกฎหมายในฐานะเป็นกติการ่วมกันที่ชัดเจนและทุกคนคิดเหมือนกัน
การสร้าง Mechanism Design ที่จะทำให้รัฐบาลของเขาเนี่ยมองไกลมากขึ้น ส่วนมากจะประกอบด้วย 3 องค์ประกอบสำคัญ ก็จะมีกฎ นะครับ เช่นกฎการคลังต่างๆ มีผู้ที่ดูแลกฎตรงนี้ แล้วก็มีเครื่องมือสนับสนุนผู้ดูแล อย่างในพรบวินัยการคลัง 2561 เราก็พยายามสร้างกลไกตัวนี้ขึ้นมา
การที่ธุรกิจไม่ลงทุนในด้านของสีเขียวผลที่มันตามมาคือปัญหาเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ปัญหา climate change อันนี้มันเป็นผลกระทบทางลบที่มันเกิดกับสังคมและปัจจุบันบ้านเรายังไม่ได้มีกฎหมายหรือมีข้อบังคับอะไรให้เขาคิดต้นทุนตรงนี้กลับเข้าไปในการคำนวณผลกำไร ต้นทุนผลประโยชน์ของเขาภาครัฐเองเนี่ยสามารถเข้ามาเติมเต็มหรือมาปรับเปลี่ยนเรื่องของแรงจูงใจให้กับภาคธุรกิจได้
อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมหาคำตอบด้วยกันนะคะว่าทำไมสังคมไทยมักจะมองสั้น และเรามีกลไกอย่างไรที่จะสามารถร่วมกันช่วยกันแก้ไขปัญหาหนี้ของประเทศเราให้ได้
เราจะมาช่วยกันวิเคราะห์ต้นตอของปัญหาการมองสั้นของรัฐบาลไทย แล้วก็ช่วยกันหากลไกที่เหมาะสมในการส่งเสริมให้ประเทศไทยเนี่ยหลุดพ้นจากวังวนของการมองสั้น
ในครั้งนี้จะ เรียนรู้เรื่องสถาบันร่วมกัน จะเรียนรู้แนวทางการพัฒนาและการปรับตัวของสถาบัน
มาร่วมกันในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศไทยสังคมไทยในการที่จะจัดการกับปัญหาเรื่องของการมองสั้นแล้วก็ขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่เรื่องของการกินดีอยู่ดีในอนาคตต่อไปค่ะ